ครับอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
เป็นการแบ่งพระ
จะเป็นการจับแบ่งพระแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่ทั้งหมดพระแท้
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่องค์วันชัยเอามากี่องค์จำยอดได้ไหมที่เอามาตรวจ
จำยอดจำยอดสี่ร้อย
จำไม่ได้
ประมาณสี่ร้อยนะสามเออสามร้อยกว่าสามร้อยไปปลาย
เกือบเกือบแต่แต่ว่าไม่ได้ตรวจ
อ่า
ไม่ได้ตรวจนะชุดนั้นก็ตัดออกไปเลยประมาณ
ถือว่าได้ตรวจถือว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ประมาณสองร้อยกว่า
ได้ตรวจ ถือว่าได้ตรวจ ก็ประมาณสองร้อยกว่า มีร้อยสี่สี่องค์ที่ได้ เพราะฉะนั้นหารกันเท่าไหร่เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
อ่ะอันนี้คือวิธีแบ่งพระนะครับคือ
เอานั่งเชิญนั่งไม่เปียก
มาตรวจเยอะแล้วเงินจ่ายค่าตรวจองค์ละห้าสิบบาททำบุญไม่ไหว
นั่งตอนนี้นั่งฝั่งนี้ นั่งฝั่งนี้มันเปียกไม่ใช่เปียกอันนี้เข้าได้
ก็จะแบ่งพระคนละครึ่งพระที่ผมได้มาเนี่ยผมก็จะแบ่งไป
ไม่ต้องก้าวพี่ นี่ตรงนี้มันเข้าได้เลย
ให้เช่าแล้วก็เอาเงินทำบุญนะครับเพราะนั้นก็เป็นบุญเงินบุญหมดนะครับ
เอาตัวเข้าไปได้เลยนะมันต้องข้ามเออ อ้าว
อ่านะครับ ก็มีสองวิธี
หยิบมันกำมาเลยต้องหยิบเป็นองค์
อันนี้ถ้าใครมีมาน้อยห้าองค์เนี่ยคุณก็องค์ละห้าสิบบาท
ต้องก้าวนี่นี่มันเข้าไปได้เลยถูก
ก็โอนวัดดอนจันทร์เลยอาจารย์ไม่รับเงินนะครับ
ต้องก้าวเข้าไป เออ
นี่คือวิธี
เอาหวานเอาไว้
อ่าอาหวานจับเลย
หวาน หยิบมาเป็นกำ
ห้ามควาน
หยิบเป็นกำเลยแล้วหยิบทีละองค์ก็ช้าสิ
เดี๋ยวอาจารย์ลองโอก
เออหยิบเป็นกำก็ได้หยิบเป็นกำมาเลยวันชัย
เป็นกำมาเลยหยิบเป็นกำมาเลยเดี๋ยวพี่ช่วยนับ
บุญใครบุญมัน
หยิบมาเป็นกำเลยเออแล้วแต่
ไม่โอ้ก็แล้วแต่บุญ หยิบกำเลยห้ามควาน
หยิบเป็นกำเลย
กำมาเลย
มันเลื่อนไป
มันมันนานจังวะ
มันเลื่อน มันเลื่อน
กำมาเลยเออเออ
หยิบมาเป็นกำเอาวางมามาเดี๋ยวพี่นับตายหยิบต่อเดี๋ยวพี่นับเอง
เออเนี่ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งนับ
เดี๋ยวนับก่อน
โอ้ยนานกว่าจะได้สี่สิบสอง
เฮ้ยหยิบได้หน้าปกด้วยโอ้ยแม่ของโปรดวันชัยเลย
เออใช่ เออใช่อ่ะ
เอาไปเถอะ
ให้อาจารย์เอาเอาไหมเปลี่ยน
เอาหยิบหยิบหยิบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กันนะ
ไม่เอาไม่เอาหยิบไปเถอะหยิบไปเรื่อยๆมันยังไม่ได้หรอกเจ็ด
ตามนั้นตามนั้น
อ๋อกองกองละห้านะ
สิบสององค์อ่ะ กองละห้า
กองละห้าหยิบเรื่อยๆห้ามลุกห้ามลุก
เดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
เออ
หยิบเลยไม่ต้องควานเยอะหยิบโป๊ะออกมาเลย
เออหยิบ แหมมันแหลมอ่ะ <laughs> ต้องหยิบได้อยู่แล้วเอาหยิบต่อหยิบต่อไป
อ่า อันนี้นับกองละห้านะฮะก็จะกี่กองอ่ะ
ก็เดี๋ยวรวมสิบได้ทีหลัง
เออสิบก็ห้าสิบ
เออ
อู้ได้ไปเยอะนะเนี่ยไหมร้อยสี่สิบสี่แบ่งคนละครึ่งใช่ไหม
ได้ อ่ะมา
อ่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกละ
ก็เดี๋ยวรวมได้
เออเดี๋ยว
รวมเป็นสิบเนี่ยอ่ะรวมเป็นสิบอ่ะสามสิบอ่ะสามสิบแล้วนะ
ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ
ครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้ว
เพียงแต่ว่าแยกทีละห้าแล้วค่อยรวมทีหลัง
อ่าเขาหยิบแล้วนะฮะ
ไม่งั้น อ่า
จะไม่มีการดูนะฮะหยิบอย่างนี้เลยแล้วแต่พระเลือก
ไอ้ได้อุโมงค์
เฮ้ย
คน
มามั่งหรือเปล่า
วาสนาคน
อุโมงค์เยอะเหลือเกิน
ไหนไม่มีเลยมันหยิบไม่ได้อุโมงค์เลยนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงอุโมงค์นี่ไง
ก็น้อยเนี่ยเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละเพราะเป็นเศษ
เนี่ยอุโมงค์ก็อุโมงค์
อย่างที่สามเอาเลยยังขาดอยู่
นี่ห้าแล้วใช่ไหม
นี่ห้าเนี่ยสิบอ่า
อ่ะรวมสี่สิบแล้ว
อ่า
สี่ห้าแล้วเห็นไหม
อ่าสี่ห้า
อาจารย์หนุ่มยุติธรรมฮะไม่ต้องกลัวให้ผมจับเด้อผมมีจักษุทิพย์ผมมีจิตสัมผัส
หยิบล้วงมา มองเข้าไปเห็น
มองเข้าไปผมเห็นมุมไหนมีวงขาวเยอะๆแรงๆผมก็จับมุมนั้นเพราะฉะนั้นผมจะไม่หยิบผมจะไม่มาเปรียบลูกศิษย์
มาช้อน อืม
โอ้ยมาใหม่ทั้งนั้นเลย
เออโอ้โหได้หลวงพ่อเงินด้วยโอ้โหเห็นไหมแจ๋วเลยเนี่ย อันนี้ห้าแล้วห้ารวมเป็นสิบ
รวมพวกเงินได้ได้กี่องค์ครับเมื่อกี้
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วของ
อ้าว นี่สี่อ่า
อันนี้หกสิบละ
หกสิบอ่าหกสิบ
หกสิบหกสิบ
อ่าหกสิบสี่
เฮ้ยเดี๋ยวหยิบเกินนะดิ
ก็อะไรกำมาก่อน
กำมา
กำมากำมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของ
ไม่ถึงสิบหรอก
ถ้าออกมาเดี๋ยวผมก็ได้
อ่าอ่า
เนี่ยได้แค่สิบกว่านั่นเอง
อ่าอ่า หกสิบสี่เหลืออีกสิบใช่ไหม
ก็เหลือไม่ถึง
เออเออ
โอ้โห
อ่า ตอนนี้เจ็ดสิบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
เจ็ดแล้วทีนี้หยิบ
อ่าเหลือสององค์
หยิบทีละหนึ่ง
เหลือสององค์หยิบทีละดึงให้หยิบทีละดึง
หยิบหนึ่งหยิบเลยเอ
อ่ามาอ่าหนึ่ง
อโอ้โหดูดิหยิบของโปรดจานมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยห้ามคำ
ไม่มันไม่เจอเนี่ยมันไม่เจอผมไม่ได้ทำ
เฮ้ยค่ะ ไม่เจอ
ห้ามคำอ่ะครบแล้ว
อ่าเนี่ยโอเคเนี่ยครบแล้วนะ
โอ้โหดูเอาของโปรดจานไปหมดแล้วอ่าเราพูดเล่น
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตาเหลือหลา ไม่ต้องดูห้ามดู
โอ้โหอยู่ในนี้หมด
ไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละของอาจารย์
ห้ามดู ไม่รู้บุญญา
คราวนี้
ไม่รู้
เดี๋ยวจะเอานี้ออก เอ้ยไม่ต้องมั้งหรือต้องเอาเก๊
เอาออกแล้วเอาเก๊ใส่เข้าไปแล้วหยิบ
อาเก๊ใส่แล้วก็แล้วเดี๋ยวไป
ให้ให้
แล้วนับจำนวนหยิบ
นับเก๊มารวมอ่าเนี่ยของนาย
ไม่เป็นไรเอาเก๊เอาให้
อ้าว
เนี่ยของนาย
อาจารย์เลยก็ได้
แล้วแต่ไม่เอา
เอาเก๊ เอาเก๊ให้ไปเลย
เอายุติธรรมต้องยุติธรรมอยากต้องหยิบ
ไม่เป็นไร จะหยิบเอาไปทำไม
จะรู้ไหมล่ะ
ผมผมไม่ได้เอา
อย่าเสียเวลาใส่ เพื่อจะได้แยกพุทธคุณ
เออนายใส่ทีถุงนะอ่ะคล้องเดี๋ยวแล้วนี้เราเก็บเอาถุง
เออใส่ใส่ไปเดี๋ยวอันนี้เอานี้ออก
ถุงมาถุงมาอีกเยอะๆอ่านะครับเดี๋ยวขอตัดไปก่อนเดี๋ยวผมคลิปต่อไปจะเป็นการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่
บอกระดับพุทธคุณให้พวกเขานะฮะเขาจะได้เอาพระระดับ เอ ไปใส่ป้องกันโรคระบาดนี้นะครับ
ก็ อาจารย์ก็ไปทำให้อธิศักดิ์ก่อนก็ได้
วิธี ง่ายๆเลยวิธีที่เหมือนกับว่าสมัยพุทธเจ้าอ่ะนะใช้พุทธคุณปกป้องเมืองเวสาลีนะครับไอ้เชื้อพวกนี้ไอ้โควิดเนี่ยมันจะมีอมนุษย์อยู่ด้วยนะมันกลัวพุทธคุณอันนี้เกหรือแท้เกเนาะ
ไป อันนั้นเก
เกหมดนะนี่เห็นไหมเขามาตรวจทีเนี่ยผม เลิกตรวจปุ๊บผมน็อกเลยนะผมนอนยาวหมดพลังอันนี้จะเป็นระดับเกรด เขาไม่มีปากกาให้อะดิ
ชุดหนึ่งเอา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 ออกมาหมดหรือยัง
นะครับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใน
มัน ลงไปอยู่ข้างล่าง
ช่วงของการ
เดี๋ยวมีเก๊เกอผสม
เอาพระใส่ถุงเพื่อที่จะเขียนระดับพุทธคุณความแรงนะครับก็ท่านใดสนใจอยากตรวจพระนะครับ เข้าเฟซหนุ่มพุทธคุณสามมิติเว้นวรรคช่วยชาตินะครับ นะครับหรือเพื่อนๆใน TikTok เนี่ยก็มาทางข้อความได้เลยนะ
เราเล็งไว้แล้ว
นะครับหรือที่หมายเลขเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สองนะครับสิทธิ์คล้องเขาจะนัดคิวการกุศลตรวจการกุศลให้นะครับยกเว้นวันโกนกับวันพระครับขออนุญาตคลิปนี้ตัดไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาดูการเขียนระดับพุทธคุณกันครับ